You're listening to The Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. The Money Case by The Money Coach. Real money, real people, real problems.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach ครับ พบกับผมโอม โอมศิริ วีระกุล และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์ หนักหนา
เอาล่ะครับ
ครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ The Money Case by The Money Coach นะครับ กับเรื่องราวทางการเงินนะคุยสนุกแบบย่อยง่าย
ครับ
นี่ถ้าฟังช่วงเที่ยงนี่ช่วยย่อยนะครับ
นี่ <laughs>
ไปเรื่อยแล้ว
<laughs> ฟังหลังอาหารจะดีมาก
ครับผมครับผมนะและเรื่องราวที่เราจะคุยกันในทุกสัปดาห์โดยเฉพาะสัปดาห์นี้ก็เป็นเรื่องของความสุขอีกเช่นกัน
ครับ โอ้โห
เราดูคนละสคริปต์เหรอ
<laughs> สุกแบบเต็มหน้ากระดาษเลยครับพี่
ครับผม โอ้โหครับผมท่วมท่วมฮะท่วมท่วม
ครับ <laughs>
มันยังไงครับพี่โอมครับผม
ครับก็โอ้จดหมายฉบับนี้ก็ถือว่าเป็นจดหมายที่เขียนมาลงรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องราวความสุข แบบที่พี่หนุ่มบอกจริงๆครับ
ครับผมเต็มเหนียวครับผม
เต็มเหนียวเลยครับสุขจนเกินไปสุขจนจะไหม้แล้วครับเนี่ย
<laughs> สุกเกินเหรอครับ
สุขเกินครับสุขเกินสุขกอไก่ครับ
ครับผมโอ้ ครับผมว่ามาครับผม
<laughs> ครับผม ก็เป็น จดหมายฉบับนี้นะครับมาจากน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็เขียนมาครับว่าสวัสดีค่ะโค้ชพี่หนุ่มและโค้ชพี่โอมสิริฟังพี่ๆทั้งสองทุกตอนแล้วค่ะ
สวัสดีครับผม
นี่ <laughs>
<laughs>
ก็ไม่รู้จะขอคำแนะนำจากใครเลยเขียนมาหาพี่ๆดีกว่าโอ้ยแสดงว่ามีปัญหาแน่นอนครับ
โอ้ครับผม
ก็หนูอายุ25ปีค่ะทำงานมา3ปี
อืม
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนก็วงเล็บมาด้วยว่าเป็นวิศวกรโยธา
โอ
แต่ยังไม่ได้ใบกวนะคะ <laughs>
้ ครับผม เดี๋ยวสอบก็ได้ครับผม
ครับผมแล้วก็เรื่องของรายได้ครับก็มีรายได้เนี่ย 34,000 บาท ต่อเดือน
ไม่น้อย
ไม่น้อยกับ
ด้วยคนอายุเท่านี้นะ
25
ครับผม
ก่อนหน้านี้คุยกับโปรดิวเซอร์ตอน25เราเป็นยังไงกันบ้างวะเนี่ย
<laughs> ได้ข่าวว่าหาร3
<laughs> นะครับและที่สำคัญครับพี่หนุ่มคือน้องบอกว่า มีรายจ่ายต่อเดือนเนี่ย แค่ 10,000 บาทเท่านั้น
ทำไมกินน้อยอ่ะ
นั่นสิพี่
อย่างนี้ลงทุนทุ่มๆครับผม
โอ้โห สบายเลยนะครับ
ลงทุน 20,000 กว่าบาทเลย
ใช่ครับซึ่งน้องก็บอกว่าเดิมทีก็ใช้เงินสบายๆค่ะ มีเก็บมีฝากให้ครอบครัว
เอาดีทุกอย่างครับผม
แต่บรรทัดถัดไป
ครับ
ปัญหาคือ ญาติทางฝ่ายพ่อ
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 พวกคุณอาคุณลุงเงี้ยเหรอคุณป้าเงี้ยนะ
ครับผม
ครับ
มีปัญหาเรื่องหนี้สินนอกระบบ
เอา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราล่ะ
เนี่ยแหละครับก็ยังงงๆอยู่แต่แล้วเราตามเรื่องของน้องติดๆกันไปเลยครับ
ครับ
เอาที่ดินไปจดจำนองไว้ในราคา 400,000 บาท
อืม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อของน้องเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือโดยการไปไถ่ถอนคืนมา ในราคา 800,000
เฮ้ยเบิ้ลเลยอะ
เออเบิ้ลเลยครับ เบิ้ลเลยครับ เบิ้ลเลยครับ ก็ยอมจ่ายไปเพื่อเอาโฉนดกลับคืนมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไฮไลท์มันอยู่ตรงที่ว่าไอ้เงิน
อืม
800,000 นั้นเนี่ย ไปยืม
เออ
มาจากญาติฝ่ายแม่ไป <laughs> เออ
ฝ่ายหนึ่งก่อเรื่อง
เออ
อีกฝ่ายหนึ่งให้กู้
เออ
โอ้ย
ในเครือญาตินะฮะ
ผูกพันดี ทำไมเป็นอย่างนี้
เออ แล้วก็มีการคิดดอกเบี้ยนะฮะตายตัวเดือนละ 4,000
ดอกเบี้ย 4,000 นะ
ใช่ครับ แล้วก็โดยให้ผ่อนคืนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมอาจจะมีตัวเลขงงๆนิดนึงน้องเขียนว่าคิดดอกเบี้ยตายตัวเดือนละ 4,000
อืม
โดยให้ผ่อนคืนเดือนละ 17,500 บาท
เออ
ซึ่งรวมดอกเบี้ยที่ว่ามาแล้วเนี่ยถ้านับเป็นงวดเนี่ยเขาบอกว่าต้องจ่ายเนี่ยทั้งหมด 60 งวด
เออ
ซึ่งโอ้โห60 งวดนี่กี่ปีนะพี่12 5 60
เออ
5 ปีได้ไหม
5 ปี
เออ ซึ่งคนใช้หนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็เป็นหนูนี่แหละค่ะ
อือฮึ
5555 พิมพ์55 มาด้วย แต่ว่า
โอ้โฮ
วงเล็บภายใต้เลข 5 มีน้ำตาซ่อนอยู่
อืมเศร้าว่ะ
ทีนี้ถามว่าปัญหาจากคนที่ โอ้โห มีอายุ 25
อืม
เงินเดือน 34,000 ใช้จ่าย 10,000 ต่อเดือน สภาพคล่องดีมาก มีเงินเก็บ ปัญหามันคือตั้งใจจะเก็บเงินสำหรับค่าใช้จ่ายในการแต่งในการแต่งงานเพื่อตัวเองอีก 2 ปีข้างหน้า
อือฮึ
สร้างบ้านให้คุณแม่ภายใน 3 ปีนี้ แล้วก็มีการวางแผนว่าอยากจะเก็บเงินฝากเพื่อพ่อกับแม่ในวัยเกษียณด้วย
โถ
ตอนนี้บวกลบคูณหารแล้ว เหลือเก็บอยู่เดือนละประมาณ 6,000 บาทเองค่ะ
ครับ
จากที่เคยมีเงินเก็บเงินเก็บเป็นแบบหมื่นๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้หมดกำลังใจมากค่ะ ออกไปทางเศร้าแล้วด้วย แล้วก็เพราะว่าไม่เคยเป็นหนี้ใครเลย ตั้งใจไว้ว่าจะทำงานหาเงินเก็บไว้เกษียณไม่เป็นหนี้กับอะไร แต่ก็หนีไม่พ้นจริงๆค่ะ ไม่สบายใจที่ยืมคนอื่นมา หนูควรกู้จากธนาคารมาคืนเขาไหมคะ
เข้าใจเลย
หรือในเงินเดือนเท่านี้ควรจัดการอย่างไรดีค่ะ
อา
อาจจะเหมือนระบายทุกข์แต่จริงๆอยากได้คำแนะนำและกำลังใจจากพี่ๆค่ะ โอ้โห แล้วก็นี่ก็คือคำถามครับจากจดหมายฉบับนี้
ครับ จริงๆเนี่ยฟัง story ของน้องเขาแล้วเนี่ยนะคือพี่เข้าใจความรู้สึกของคนที่นะตั้งหน้าตั้งตาเรียนมาเนาะสุดท้ายเรามาได้รายได้ในระดับที่โอ้โฮน่าชื่นใจ
ครับ ครับผม
มีแผนการในชีวิตนะเรื่องอย่างแต่งงานอย่างเงี้ยโอ้โฮมันก็เป็นภาระที่เขาก็กังวลอะเนาะ
ครับ
นะว่าถ้ามีภาระนี้ค้างติดต่อไปตอนแต่งงานไปด้วย
อืม
สร้างบ้านให้แม่อะไรเงี้ยเนาะเก็บออมเงินนะให้พ่อกับแม่ในวันเกษียณอีก
ครับ
นะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์เพราะว่า ตอนนี้เงินเดือน 34,000 กินประมาณ
อืม
10,000 เหลือ 24,000 นะ
ครับ ใช่
24,000 เนี่ยก็เอาไปจ่ายหนี้เดือนละ
อืม ครับ
17,500 เมื่อกี้พี่คำนวณตัวเลขดูแล้วนะครับ 4,000 เนี่ยที่เป็นดอก
ครับ
แบบ fix เลย
อา
นะฮะก็ตก 6% ต่อปี
ครับ
แต่เป็น 6% ต่อปีแบบไม่ลดต้นลดดอก
อา
เพราะว่าเราส่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันต้องตัดต้นลงไปดอกมันต้องลดลงถูกไหม
ครับ
แต่กลายเป็นว่าเขา fix เลยนี่เขาคิดดอกเบี้ยแบบ fix แต่ว่า 6% ต่อปีเนี่ยถ้ามันคิดแบบลดต้นลดดอกมันก็ขยับขึ้นมาอีกนิดหน่อย
อืม
นะซึ่งโอ้โหดอกเบี้ยของสินเชื่อธนาคารที่ ประมาณนี้เนี่ยมันก็อาจจะหายากพอสมควรนะครับนะดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า 10%
อืม
นะถ้าจะเป็นไปได้อาจจะเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์
ครับ
เนาะที่อาจจะพอทดแทนกันได้
อืม
อันดับแรกคงต้องให้กำลังใจน้องก่อนเลยนะครับแล้วก็คือ
ครับ
เข้าใจว่าเป็นปัญหาที่หนักมากนะครับแล้วก็ตัวเราก็แบกรับอยู่คนเดียวภายใต้ความหวังที่เรามีต้องหลายเรื่อง
อืม ครับ ใช่
นะพอชีวิตเราเนี่ย เวลาเราได้เงินมาเราคิดอยากจะจัดสรรไป1 2 3 4 พอมันมีเรื่องพวกนี้มันมาคอยดึงเนี่ยมันท้อนะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันดับแรกคงให้กำลังใจกันก่อนนะครับ ข้อที่2ถ้าพอจะทำได้นะครับไม่แน่ใจว่าเราอาจจะมีพวกสหกรณ์ออมทรัพย์ของบริษัทหรือเปล่า
อา
หรือของแฟนหรือเปล่า
ครับ
นะครับอันนี้อาจจะลองคุยกันดู
อืม
นะครับเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะสามารถยืดได้ดอกเบี้ยของพวกสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยก็จะอยู่ในเลนส์ประมาณ 5-7% สูสีบวกลบจากตรงนี้นิดหน่อยแต่มันสามารถยืดได้ยาวกว่า5ปี
ครับ อืม อืม
นะฮะไม่ได้บอกว่าการเป็นหนี้ยาวๆแล้วดี แต่น้องต้องการสภาพคล่องเพื่อให้หายใจหายคอ หาเงินได้ 34,000 เงินหายไปครึ่งหนึ่งกับหนี้
อืม ครับ
ที่มันเป็นภาระเก่า
อืม
รับรองว่าไม่สบายใจ ถ้ามีพวกนี้ได้เนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจว่า ลองหาทางหาช่องทางแบบนี้ดู
อืม
เพราะว่าพวกนั้นถ้ามันขยับจากหนี้ผ่อน5ปี กระเถิบเป็น15ปี
อืม
ภายใต้ดอกเบี้ยสหกรณ์ที่น่าจะต่ำกว่าด้วย
ครับ
เล็กน้อยเฮ้ยอย่างนี้มันอาจจะทำให้เราเบา
อา
เราก็จะรู้สึกว่าอันเนี้ยเอานะได้เงินเดือนมาก็ตัดจ่าย
เออ
นะมันอาจจะเหลือสัก 6-7 พันนะแล้วมันอาจจะทำให้เรามีเงินเก็บมากขึ้นและมีกำลังใจกับตัวเองมากขึ้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นช่องทางที่น่าจะเร็วที่สุดนะก็คือการหาสินเชื่อที่เป็นแบบนั้น
ครับ ครับ
นะครับ ถ้านอกเหนือไปจากนี้ไม่ได้จริงๆเนี่ยโอ้โหสินเชื่อธนาคารเนี่ยผมยังดูแล้วว่าไม่ได้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อืม
สินเชื่อส่วนบุคคลอาจจะมีดอกเบี้ยประมาณสัก 9% 10% ที่เป็นดอกเบี้ยพิเศษมีแต่พวกนี้มักจะสั้นๆแค่ปี2ปี
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันจะยิ่งทำให้น้องต้องบีบการจ่ายต้นต่อเดือนสูงเกินไป
โอ้โฮ เหนื่อย
นะครับ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีแหล่งสินเชื่อจริงๆหาไม่ได้จริงๆ
อืม ครับ
ก็ให้เราลองจัดการอย่างนี้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะไปถึงขั้นเรื่องของการหารายได้เพิ่มหรืออะไรก็ตามอยากให้น้องเอาตัวเลขทั้งหมดที่เป็นความหวังความฝันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงาน
อืม ครับ
นะเรื่องการสร้างบ้านเก็บเงินอะไรต่างๆเนี่ย ลองทำตัวเลขดู
ครับ
นะครับอย่างเงี้ยเราบอกว่าเหลืออยู่ 6,000 ก็ไม่เป็นไรเราทำจากพื้นฐานตรงนี้ก่อน
อืม อืม
แต่เหมือนกับว่าแทนที่เราจะบอกว่าเงินเหลือน้อยแล้วเราก็ท้อไปเลย
อา ครับ
เราเอา 6,000 เท่าที่มีเนี่ยพอจะวางเอาละจัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายอันไหนมาก่อน
อืม
นะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยโอเคเรื่องเก็บเงินเกษียณคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นเรื่องสำคัญแต่ถ้าพี่มองจริงๆคือ
ครับ
ถ้าน้องไม่เห็นว่ามันสำคัญที่สุดน้องไม่ได้เขียนมันขึ้นมาอันดับแรกหรอกก็คือเรื่องของการแต่งงาน
อืม ครับ
นะอันเนี้ยเราก็อาจจะมาเรื่องวางแผนของเรา
อืม
เก็บเงินแต่งงานอะไรของเรา
ครับ
เพราะว่าแม้ว่าชีวิตมนุษย์เราจะเจอปัญหาหนักๆโถมเข้ามา แต่ถ้าเรายังมีคนอยู่ข้างๆเนะมีเพื่อนคู่คิด หรือชีวิตเรายังได้ทำอะไรที่มันเป็นความสุขของเราบ้างเนี่ย
อืม
มันก็ยังทำให้แต่ละวันเราผ่านไปได้
เออ
นะอย่าง365วันเนี่ยอาจจะมีคุณพ่อโทรมา คุณแม่โทรมาให้ช่วย มันอาจจะมีในแต่ละเดือนอาจจะมีวันแบบนี้สักวัน2วัน
อืม
แต่ถ้า29 30วันนะหรือ20กว่าวันที่เหลือเราได้ใช้ชีวิตกับคนที่เรารักนะเราวางแผนอะไรเรียบร้อยแล้วได้แต่งงานตามแผนจริงๆมันอาจจะทำให้เราพอประคับประคองชีวิตไปได้อะ
อา
นะเรื่องแบบนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นศาสตร์ในการแก้ปัญหาโดยตรงอะแต่ว่าเรื่องของสภาพจิตใจพี่ว่ามันมีผลมากๆนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ก็เราเรียงลำดับความสำคัญแล้วกัน
อืม
นะแล้ว 6,000 เราทำตรงไหนได้ทำตรงนั้นก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ลองพูดคุยกับคนข้างๆตัวอย่างแฟนเรา
อืม เออ
บางทีเขาอาจจะไม่ได้ให้ความช่วยเหลือได้ 100% เนาะเพราะว่าเชื่ออยู่ว่าอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวทั้งคู่
ครับ
แต่อย่างน้อยให้มันรีลีสหรือออกจากตัวเราไปบ้างฮะ
อืม ๆ ๆ ๆระบายออกไปหน่อย
นะ ไอ้อย่างเงี้ยนะครับภาษาการเงินเรียก เดอะแบก ครับ
อา
นะ
เออ
แบกทุกอย่างอยู่คนเดียวแล้วไม่ปล่อยออกไปเลยนะ
เออ โอ้โฮ
แต่ก็อย่าปล่อยแบบบ่นนะแค่พูดให้แบบพูดให้มันออกไปจากตัวเองบ้าง
ครับ
ให้เขาได้รับฟังปัญหาหรือช่วยเราบ้างนะไม่ต้องช่วยแก้ปัญหาหรอกฟังเราบ้างก็ยังดี
อืม ครับ
นะครับ
เออ
ทางที่เหลือต่อจากนี้อาจจะต้องเป็นการสร้างรายได้เพิ่มแล้วล่ะ
ใช่
นะแต่อีกมุมหนึ่งที่พี่ว่าทำได้คือการคุยกับคนที่บ้าน
อืม
พ่อ พอแล้วเนาะ
อืม
ไม่เอาแล้วเนาะอย่างเงี้ย
เออ
เนอะไม่ต้องมาอีกเนาะ
ใช่
นี่มันหนี้เพื่อนเนาะนี่ญาติในครอบครัวเนาะ
ครับ อืม
ไม่ใช่หนี้พ่อเนาะแล้วตอนนี้มันรบกวนคนอื่นเขาเนี่ยอันนี้ผมพูดตรงๆว่าอาจจะฟังแล้วดูโกรธกันนะแต่ว่าเฮ้ยทำไมหนี้คนอื่นต้องมาเป็นหนี้เราไปว่าในที่สุดนะ
อืม ใช่ เออ ครับ เออ จริง
นะครับ
จริง
แล้วส่วนของนะครับ คนอื่นๆก็ต้องคุยกันในครอบครัว
ครับ
นะ
อืม
นะครับอินพี่อินนะฮะเคยเป็นเดอะแบกมาก่อน
โอ้โฮ <chuckles> เออๆ
นะ
ๆๆ
ครับพี่โอมครับ
ๆครับ ครับ โอ้ ก็หลังจากฟังพี่หนุ่มแล้ว ตอนที่พี่หนุ่มบอกว่า เฮ้ย <chuckles> ที่บอกว่าไปคุยกับพ่อ บอกว่า พ่อพอแล้วนะ เออ จริง ๆ ควรไปคุยให้ลึกเลยครับ
ครับ
เพราะเราไม่รู้ว่าเนี่ยก้อนเดียวหรือเปล่า
ยาก <laughs> ยังมาอีกเหรอ
จริงๆพี่จริงๆเพราะว่าผมละกลัวใช่
เออ นะคนใจดีอย่างเงี้ย
ผมละกลัวใจจริงๆกลัวมันจะไม่ได้มาแค่ก้อนเดียวนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปัจจุบันน้องอายุ25ปีเนี่ย
อืม
โอ้โฮแล้วเมื่อกี้ระบุว่าต้องส่ง อะไรทั้งต้นทั้งดอกเนี่ย
อืม
60งวด
อืม
ถ้าตีเป็นปีก็5ปี
ครับ
อีก5ปีอายุ30
อืม
ก็เป็นช่วง เหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านหลักไมล์ชีวิตพอดีเหมือนกัน่เนาะเออ
ใชๆก็เรียกว่ามีครอบครัวสร้างครอบครัว
อืม ใช่ครับจริงๆก็โอ้โฮคือก็ไม่อยากให้ชีวิต มาจมอะไรกับตรง5ปีนี้เนาะคือเส้นทางที่จะไปสู่วัย30อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็เห็นด้วยกับพี่หนุ่มเลยที่บอกว่าโอเคในเมื่อต้นทุนที่เรามีอยู่อย่างน้อย เงินเขาเรียกเงินเก็บก็ยังติดบวกอยู่
ครับ
อย่างน้อยก็ต้อง6,000อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องพยายามคิดเสียว่าแบบเฮ้ยตั้ง6,000แล้วก็ เนี่ยจัดการยังไงกับ6,000ให้กับเป้าหมายที่เราวางไว้ยังคงได้ก้าวหน้าไปต่อ
อืม
ส่วนเรื่องของงานแต่งงานเนี่ย
ครับ
ในฐานะที่ <chuckles> แต่งงานมาแล้ว
<laughs> เฮ้ยมาเข้าเรื่องนี้ได้ไงวะเออ
เออแต่งงานมาแล้ว ผมอยากจะแชร์เหมือนกันคือ เขาเรียกว่าอะไรอะจริงๆควรจะแชร์ให้หมดแบบที่พี่หนุ่มบอก
เออ
มีปัญหาอะไรโดยเฉพาะเรื่องของ สุขภาพทางด้านการเงินอะ
เออสื่อสารกันไว้ก่อนนะ
เออ ใช่ครับผมว่าคุยเปิดอกเปิดใจเลยว่ากำลังเผชิญ ภาวะแบบนี้ปัญหาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็
อืม ครับผม
เป้าหมายเราก็ยังคงอยู่แหละแต่เราควรจะประคับประคองแล้วก็มีการหาวิธีในการที่จะเดินหน้าไปด้วยกันได้อย่างไรบ้าง
อืม
บางทีโจทย์ในเรื่องของการหารายได้เพิ่มเนี่ยอย่างที่พี่หนุ่มบอกอะผมว่าการได้กำลังใจจาก
ครับ
เขาเรียกว่านะคนรักหรืออะไรเงี้ย
อืม
ก็อาจจะเป็นตัวเผลอๆเป็นตัวแก้ไขปัญหานี้ด้วยซ้ำ
ครับ
แรงเสริมอะไรเงี้ยในการช่วยหาช่องทางช่วย
อืม
อะไรเงี้ยนู่นนี่กันไป
ครับผม
ใช่ครับเพราะว่าทฤษฎีการเงินมันก็สามารถตอบได้แค่กรอบ บางอย่างที่เขาวางโจทย์มาให้แหละแต่ผมว่าเรื่องของศาสตร์ในเรื่องอื่นๆน่ะอย่างเช่นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องกำลังใจอะไรเงี้ยบางทีมันเป็น
ใช่ ใช่ อืม
factor ที่มันสามารถแก้ไขได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะดังนั้นเนี่ย
อา
มีปัญหาอะไรก็ลองปรึกษากับคนที่เรา เชื่อมั่นแล้วก็ไว้ใจที่สุดเผื่อจะได้เจอประตูอีกหลายๆบาน
ครับ อืมๆนะ
ในการแก้ไขครับ
ในมุมที่พี่มองมากที่สุดก็คืออย่างเนี่ยเรื่องของที่พ่อสร้างหนี้มาเนี่ยนะครับพี่ว่าเราต้องคุยว่าเนี่ยไม่ต้องมาคือต่อจากนี้ไม่รับแล้วนะ
อืม อืม
ถ้าพ่อจะสร้างพ่อต้องรับนะ
เออ
เพราะว่าตรงเนี้ยอันนี้พี่อาจจะดูพูดแล้วแบบนะพี่อาจจะไปดูเป็นสายอกตัญญูนิดนึงแต่
ครับ
พี่มองกลับว่าถ้ามันไม่ใช่ภาระของเราไปรับของเขามาทำไม
อืมๆๆ
แล้วก็พอรับมาปุ๊บโยนทั้งหมดมาให้น้องถ้าเอาตาม
โอ้โฮ
story นี้เนี่ย นะมันไม่ใช่ไงถูกไหม
ครับ ใช่
แล้วก็ถ้าน้องอายุ25พี่ไม่แน่ใจว่าคุณพ่อคุณแม่น้องอายุเท่าไหร่
อืม
มุมหนึ่งที่น้องอาจจะต้องคุยด้วยก็คือ คุณพ่อคุณแม่ก็ยังแข็งแรงอยู่ในวัยที่จะพอหารายได้ได้นะ
อืมๆ ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องการเก็บเงินเกษียณที่น้องกังวลก็ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลตัวเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
อา อาถูกต้องครับ
นะเพราะว่าถ้าวันนี้น้องดูแล 17,500 บาทตรงนี้แล้วเนี่ย
อืม
วันนี้ถ้าเราบอกว่าเราแปลง 17,500 บาทเป็นเงินส่งเสียครอบครัว
อืม
ถือว่าด้วยอายุ 25 เนี่ยน้องส่งเสียพ่อแม่เดือนละ 17,500 นี่ถือว่าไม่ได้น้อยแล้วนะฮะ
อืมใช่
ไม่ได้น้อยแล้วถ้าเกิดว่าต้องส่งหนี้แล้วส่งเสียด้วยนี่คือหนักไปหรือเปล่า
ครับ
เพราะฉะนั้นบางทีการที่เราเปิดปากพูดกับพ่อแม่ตรงไปตรงมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้างภาระหนี้ที่ไม่จำเป็น
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งเรื่องของการดูแลตัวเอง
อืม
นะฮะตรงนี้พี่ว่าไม่ใช่การอกตัญญูใดๆ
ครับ
นะเป็นการสื่อสารที่เราทำได้
อืม
ไม่ใช่ว่าพ่อแม่ขออะไรก็ต้องตอบสนองทั้งหมด
เออ
ถ้าวันนี้ไม่มีก้อน 17,500 บาทตรงนี้
ครับ
น้องๆอาจจะให้ทั้งสองท่านได้ใช้คนละ 8,000
เออ
ถูกไหม
อืม
มันเป็นอีกคนละแบบเลยนะเพราะฉะนั้นหน้าที่นี่สิ่งที่น้องทำนี่ถือว่าโอเคแล้วล่ะ
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้น บางทีก็อย่าเป็นเดอะแบกจนแบบ คว้าทุกอย่างทุกเรื่อง
อืม
ว่าเราจะสามารถจัดการได้ภายในคนเดียว
ครับ
ภายใต้เงื่อนไขว่าถ้าทำแบบนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้คือไม่กตัญญูไม่ทำแบบนี้คือไม่โอเค
อืมๆ ครับ
สิ่งที่น้องทำมันโอเคแล้ว
ครับ
นะครับสิ่งน้องทำมันโอเคแล้วเพราะฉะนั้น เรื่องหนึ่งที่พี่ อยากจะบอกหลายๆคนเสมอคือการเป็นคนดี
อืม
การเป็นคนดูแลครอบครัวเป็นเรื่องที่ดีครับ
ครับ ครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราต้องไม่เกินกำลังตัวเองเพราะเมื่อไหร่ที่เกินกำลังตัวเองมันเป็นความผิด
เออ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการเงินหรือแม้กระทั่งการบริหารจัดการชีวิตตัวเอง
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราช่วยเหลือทุกคนบนโลกที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยได้แต่ภายใต้เงื่อนไขคือต้องไม่เบียดเบียนตัวเอง
ครับ
นะครับไม่งั้นก็คงไม่ใช่เนาะ
อืม ครับใช่เออเนี่ยครับจริงๆเมื่อกี้พอพี่หนุ่มพูดในเรื่องของแบบเฮ้ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแล้วก็อ่านบรรทัดนี้ว่าเก็บเงินฝากเพื่อพ่อกับแม่ในวัยเกษียณ
นะครับ อืม
เออก็เลยย้อนคิดว่าเอ๊ะปัจจุบันแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่คือยังไม่ได้เกษียณใช่ไหม
อืม
แล้วก็ทำอะไรอยู่ <laughs> เออ
เราอาจจะไปช่วยวางแผนนะ ไปช่วยวางแผนเก็บตังค์ให้คุณพ่อคุณแม่ว่าเนี่ยคุณพ่อแม่เก็บไว้ดูแลตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ อืมๆ
นะถึงวันนั้นเราก็ดูแลแหละ
ครับ
นะแต่วันนี้ถ้ายังไม่ได้เกษียณยังมีแรงทำงานอยู่อันนี้มันก็ต้องเริ่มคิดแล้ว
อืม
จะวันนี้ท่านจะ55 57ยังไงก็เก็บครับ
ครับ
ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
นะแล้วก็เสียไปหรืออาจจะเริ่มมองว่าเอ้ยคุณพ่อคุณแม่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือหรือมีตัวช่วยอะไรบ้าง
เออ
ไม่รู้ว่าท่านทำงานประจำหรือเปล่า
อืม
ถ้าทำงานประจำท่านอาจจะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพไหม
อืม
หรือถ้าท่าน มีประกันสังคมไหมประกันสังคมก็จะมีบำนาญชราภาพให้ดูแลอะไรเงี้ยเราลองไปวางแผนดู
อืม เออ เออ
มันอาจจะไม่ต้องแบบโหยัดทุกอย่างลงมาแล้วฮะ
โอ้โฮ
นี่ฉันก็ต้องใช้อ่ะ
แบก
แต่งงานฉันก็ต้องแต่งแล้วนี่อีก
เออ
2-3 ปีพ่อแม่เกษียณฉันจะทำอย่างไรอะไรเงี้ยนะ
เออ เออเออ
ลองคลายความกังวลพวกนั้นออกมาเขียนมันลงกระดาษ
ครับ
เห็นความชัดเจนว่าโอเคท่านจะเกษียณตอนนี้ท่านเก็บเงินกันบ้างหรือเปล่ามีเงินช่องทางไหนบ้างจะดูแลตัวเองได้ยังไงจะขาดเหลือเท่าไหร่
อืม
คือบางทีพอมันเป็นตัวเลขชัดเจนนะเขาบอกว่า the number tell story
ครับ อา
พอมันชัดปุ๊บมันอาจทำให้เราคลายความกังวลลดลงไปก็ได้
เออ
นะครับก็ฝากไว้เนาะ
ครับ ใช่
เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะ
ครับผมแม่แล้วก็ถ้าใครนะครับมีเขาเรียกว่าเรื่องเล่าอยากจะระบาย
ครับผม
มีปัญหาอยากจะปรึกษา
ครับผม
ครับสามารถส่งมาได้ที่อีเมล
ครับ
podcast@thestandard นะครับ
ครับ
อา
podcast@thestandard.co
ครับผม
นะครับทุกเรื่องราว
ครับ
เราจะไขข้อข้องใจงัดมันออกมา
<laughs>
ดูเหมือนรายการความรักอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
เออ <laughs>
นะครับแล้วก็
ครับ
สำหรับการติดตามนะครับรายการ The Money Case by The Money Coach ของเราก็พูดได้คำเดียวว่า worldwide
อืม เฮ้ยกว้างขวาง
นะฮะ
<chuckles>
ไปในทุกแอปที่เขามีพอดแคสต์
ครับ
แอปไหนที่เขามีพอดแคสต์อะเราอยู่
อา
นะฮะเรามีอะไรบ้างล่ะนะ Spotify Apple Podcast นะฮะ
เออ
Joox
Podbean
Podbean นะฮะแล้วนี่ก็ล่าสุดก็ไม่อยากจะบอกเลยไป Blockdit อีกแล้ว
เออ ครับ ไป Blockdit
เอาละว่าเขาไปทั่ว
เออ <laughs> โอ้โฮ
นะฮะก็ฟังกันได้นะครับโอ้อย่าลืม YouTube เพื่อนเรานี่นะครับ
ครับผม อา
ฟังกันได้ในทุกช่องทางนะครับแล้วก็หวังว่าแต่ละสัปดาห์ที่ผมหยิบเล่าเรื่องราวนะครับผมก็โอมเอาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็อาจจะเป็นทั้งแนวทาง
อืม
แล้วก็บางทีก็อาจจะเป็นกำลังใจ
ครับ
นะครับให้กับคนที่กำลังเจอปัญหาทางการเงินนะครับ
อืม
ผมเชื่อเสมอครับว่าทุกปัญหาทางการเงินมีทางออกเสมอ
ครับ
นะครับขอให้เราค่อยๆมีสติตั้งสตินะครับแล้วก็ค่อยๆใช้ความรู้ทางด้านการเงิน
ครับ
รวมไปถึงอาจจะต้อง มีการอะไรเปิดใจ
อืม
นะที่จะสื่อสารกันระหว่างคนที่ กำลังประสบปัญหาอยู่ด้วยกันนะครับเพื่อให้เราสามารถผ่านพ้นปัญหาไปได้ด้วยดี
ครับ ครับผม
นะครับก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสัปดาห์นี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ติดตามทุกรายการของ The Standard Podcast ทาง Spotify, YouTube และทุกที่ที่คุณฟัง podcast ได้แล้ววันนี้ The Standard Podcast. Eye-opening for your ears.